การกระจายวัคซีนนับเป็นมาตรการสำคัญเพื่อการเปิดประเทศในช่วงนี้นะคะ ติดตามกับนักข่าวพลเมือง มหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษค่ะ
การแพร่ระบาดของโรคไวรัสโควิด-19 ได้ส่งผลร้ายที่กระทบต่อวิถีชีวิตของทุกคน จึงจำเป็นอย่างยิ่งที่ประชาชนไทย ทุกเพศ ทุกวัย ควรจะได้รับวัคซีนเพื่อให้ร่างกายมีภูมิคุ้มกันที่ดี รวมไปถึงประชาชนที่อาศัยในต่างอำเภอของจังหวัดศรีสะเกษ
อสม.เพิ่นแจ้งมาเพิ่นจะประกาศประชาสัมพันธ์ในหมู่บ้านจ้ะ
มีการเตรียมตัวจังไดสิมารับวัคซีน
เตรียมตัวก็คือพักผ่อนให้เพียงพอจ้ะก็พยายามพักผ่อนให้มันครบ8 ชั่วโมง
อยากบ่มาฉีด วันมีความ
อยากบ่จ้ะเพราะว่าพี่ตั้งใจจะฉีดอยู่แล้วจ้ะจ้ะในความรู้สึกของพี่เองเนาะถ้าในการใช้ชีวิตของเราเองเนาะถ้าเราฉีดแล้วก็ต้องป้องกันเจ้าของ
คุณพ่อคิดว่าฉีดวัคซีนครบแล้วเนี่ยการใช้ชีวิตเนี่ยการดำเนินชีวิตในปัจจุบันในอนาคตเนี่ยสิเป็นไปจังไดสิราบรื่นดีบ่ในการเดินทางในการไปไสมาไสเฮ็ดอิหยัง
ผมคิดว่าคือสิบ่เป็นหยังแต่ว่ามาฉีดก็คือฉีดป้องกันทั่วถ้าเขาไปใส่มาใส่เขาก็สิเบิ่งข้อความหรือเบิ่งใบ แบบว่าเคยฉีดเคยหยังมาว่าถ้าผู้ใดบ่ไปฉีดเขาก็สิบ่ให้คนไปร่วมงานหรือบ่ซุ่มนี่หยังต่างๆต่อไปในข้างหน้านะ ก็สิยากเขา ก็เลยพอก็เลยว่ามาฉีดนี่ล่ะ พอมัน อยากฉีดซะอยาก ป้องกันเจ้าของ
หลังจากฉีดไปทั้งสองเข็มแล้วเนี่ยมีอาการจังไดนะคะอาการข้างเคียงจากการฉีดวัคซีนค่ะ
ก็มีปวดตรงฉีดนิดหน่อยแล้วก็มีไข้เล็กหน่อยแต่ถ้ากินยาพาราลงไปก็รู้สึกว่าโอเคดีขึ้น ผลข้างเคียงก็ไม่ค่อยเยอะ ก็ถือว่าโอเคอยู่ไปใส่มาใส่ก็มีความรู้สึกว่าเข้าปลอดภัยแล้วก็มั่นใจขึ้นในการเดินทางค่ะก็ใช้ชีวิตปกติ อยากให้มาฉีดกันหลายๆเพราะว่า หนึ่งอย่างหน่อยก็สร้างความปลอดภัยให้เฮาในการเดินทางการใช้ชีวิตประจำวัน แล้วก็ผลข้างเคียงก็ ไม่ได้มีเยอะเราก็ดูแลตัวเองได้สามารถใช้ชีวิตประจำวันได้
การได้รับวัคซีนนั้นนอกจากจะสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายแล้วยังเป็นการเตรียมความพร้อมสำหรับวิถีการดำเนินชีวิตที่ต้องใช้เกณฑ์การรับวัคซีนในการทำกิจกรรมต่างๆที่จะเกิดขึ้นในอนาคตอีกด้วยนักข่าวพลเมืองสาขาวิชานิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษรายงาน